มันทำไปแล้วมันก็แบบมันมีเสียงนะมันกึกกึกกึกอะแต่ว่าก็ไม่ได้เจ็บอะไรก็เลยอยากรู้ว่ามันอันตรายไหม
พอกระดูกอ่อนของเข่าเริ่มเสื่อมลงเริ่มบางลงหรือสูญสลายหายไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเริ่มเกิดการอักเสบขึ้น
พอฟังแล้วอะเราก็รู้สึกว่าหลายๆปัญหาสุขภาพเริ่มต้นได้ด้วยการลดน้ำหนัก
ร่วมกับน้ำหนักตัวที่เยอะก็ทำให้พวกกระดูกอ่อนที่อยู่ในตำแหน่งของข้อเข่าเนี่ยมันเสื่อมลงไป
คนอ้วนก็จะบอกว่าเราอ้วนเราวิ่งแล้วเจ็บเข่าเดินเยอะไม่ได้เราเจ็บ่เข่า
ใช ร่างกายของคนเราอ่ะปกติแล้วกระดูกอ่อนกว่าจะสร้างได้มันยากแล้วกันถ้าไม่ใช่การผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนองศาของขาจริงๆอ่ะมันจะไม่ค่อยกลับมา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เป็นไรคลับนะครับผมจันนะครับ
ผมโอมครับผม
กลับมาสู่คอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพและการแพทย์ดีๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เป็นความรู้ทางการแพทย์นะครับเป็นหนึ่งในโรคที่คนอายุเยอะเป็นกันมากมันเป็นความเสื่อมของร่างกายที่หลีกเลี่ยงกันลำบากโดยเฉพาะคนที่อ้วน
เฮ้ย
ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเราทั้งสองคนถ้าอายุมากขึ้นไม่น่ารอด
มีความเสี่ยงสูงกับการเป็นโรคนี้ครับ
ข้อเข่าเสื่อมนะครับซึ่งมันเป็นโรคที่แบบทุกคนจะชอบมานั่งคุยกันอยู่แล้วว่าเฮ้ยเนี่ยไอ้ข้อเข่าเสื่อมเฮ้ยเราข้อเข่าเสื่อมแล้วหรือเปล่านั่งก็โอยลุกก็โอยใช่ไหม
อ่า
เอามาดูหน่อยว่าจริงๆแล้วข้อเข่าเสื่อมมันคืออะไรเป็นยังไงมันมายังไงดีไหม
แต่ถามด้วยประสบการณ์ก่อนอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันไหม
มาเลยฮะ ได้
งอเข่าแล้วมันมีเสียงแบบติ๊บติ๊บติ๊บปุ๊บปุ๊บกึ๊บกึ๊บกึ๊บ
ป๊อกแป๊ก
เข้าข่ายยัง
นี่คือคำถามที่ผมโดนถามบ่อยมากเพราะว่าคนไข้ที่แบบปกติอายุไม่เยอะนี่แหละก็มานั่งถามว่าเฮ้ยเนี่ยเข่ามีเสียงหรือไหล่ก็ได้ไหล่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยอันตรายหรือเปล่า
อ่า อ่าอ่า อืม
คำถามที่ผมจะถามกลับไปเสมอเจ็บไหม หรือว่าแบบเอ้ยมันมีการหาการใช้งานงอเหยียดเป็นยังไงมีข้อเข่ารู้สึกติดไหมหรือไงไม่มีใช้ได้ปกติแค่มีเสียงก๊อกแก๊ก
เออ คือบางทีเรารู้สึกว่าแบบมันทำไปแล้วมันก็แบบมันมีเสียงนะมันกึกกึกกึกอะแต่ว่าก็ไม่ได้เจ็บอะไรแล้วทำมันสนุกดีไงก็เลยอยากรู้ว่ามันอันตรายไหม
ให้นึกถึงว่าอย่างเงี้ย
เออเออใช่ใช่ใช่
นั่นแหละพวกนี้เหมือนกันคือมันคือการขยับ มันคือการขยับข้อต่อแบบการบิดเยอะๆงอเยอะๆอาจจะมีเสียงกรอบแกรบกรุบกรับขึ้นมาได้ในข้อต่อของเรามันเป็นเสียงของฟองอากาศข้างในข้อต่อซึ่งไม่อันตรายเวลามีเสียงเรื่องปกติมากปกติ
อืม อืม
แล้วเนี่ยข้อเข่าคนเราอะครับข้อเข่าคนเราเนี่ยมันจะมี ผมขออนุญาตเรามีพรีเซนเตอร์ครับ
ครับขอต้อนรับนะผ
น้าผีคีรับเย้นี่นะครับข้อเข่าของคนเรานะครับมันจะมีลูกสะบ้านะฮะข้อเข่าของคนเรานะครับมันจะมีอันนี้คือกระดูกหน้าขานะครับอันนี้นี่คือกระดูกหน้าขานะครับ
อ่า ครับ
นี่คือกระดูกหน้าแข้ง นี่คือกระดูกลูกสะบ้านะครับซึ่งมันจริงๆมันจะไม่อยู่ท่านี้หรอกอันนี้มันยึดไว้แต่ว่าลูกสะบ้าของคนเราจริงๆมันสามารถขยับได้ตามการงอเหยียดเพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่มีการขยับเกิดขึ้นน่ะไอ้ลูกสะบ้าตรงนี้มันอาจจะไปชนตรงกระดูกหน้าขา
อืม
ก็มีอาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกกิ๊กนิดหน่อยไม่เป็นไรครับไม่อันตรายเลยครับ
ซึ่งลูกสะบ้านี่ก็คือกระดูก
ลูกสะบ้าคือกระดูกเข่าครับเวลาที่เราคุกเข่าหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็มักจะโดนลูกสะบ้าซะเยอะ
อ๋อ
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นในคำถามเมื่อกี้ที่บอกว่าอาการเข่าเสียงมีก๊อบแก๊บเงี้ยมันอันตรายไหมข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่าคำตอบคือในคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อม เข่าจะกรอบแกรบมากกว่าปกติแต่มักจะมีอาการปวดบวมแดงร้อนเวลาใช้งานร่วมด้วย
อ๋อ
นะครับแต่ว่า คนที่มีเสียงเฉยๆนี่คือเรื่องปกตินะไม่ได้กังวลถ้าไม่ได้เจ็บอะไรช่างมันไม่ต้องซีเรียสนะครับ
ถ้ามีเสียงก็ไม่ได้ต้องกังวล
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ามากับความเจ็บปวด
ใช่
อันนี้
หรือมีปัญหาการใช้งานใดๆก็ตามมาปรึกษาแพทย์ก่อนเราอาจจะยังสรุปว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมไม่ได้ประมาณนี้
ไม่เจ็บก็น่าจะไม่เป็นอะไร
นี่คำถามเจอบ่อยมากทุกไลฟ์ต้องมีคนถามเรื่องนี้
ครับขอบคุณสำหรับการแถลงไข มาต่อแล้วเข่าเสื่อมมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะอะไรอะ
ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันคือความเสื่อมของร่างกายคนเราเข่าเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เราใช้กันเยอะเพราะว่าขาคนเรามักต้องใช้ในการเดินถูกต้องไหมครับ
ครับ
แล้วข้อเข่าเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีการขยับเขยื้อนค่อนข้างเยอะมีการรับแรงกระแทกค่อนข้างเยอะในข้อเข่าคนเรามันจะมีนอกจากมีกระดูกด้านบนด้านล่างใช่ไหมกระดูกหน้าแข้งกระดูกหน้าขากระดูกแข้งใช่ไหมครับแล้วก็มีลูกสะบ้าแปะหนึ่งอันนะนอกจากมีตรงนี้มันจะมีหมอนรองเข่ามีอะไรไม่รู้มีเส้นเอ็นไขว้หน้านู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายซึ่งทุกๆตำแหน่งที่พูดไปมันสามารถเกิดการบาดเจ็บได้ทั้งหมดไม่ว่าจะแบบเล่นฟุตบอลเอ็นไขว้หน้าขาเล่นอะไรเงี้ยมันอุบัติเหตุมันเกิดได้เยอะ
ครับ อืม
ร่วมกับน้ำหนักตัวที่เยอะก็ทำให้พวกกระดูกอ่อนที่อยู่ในตำแหน่งของข้อเข่าเนี่ย
ครับ
มันเสื่อมลงไป
อา
มันเริ่มมีการบางลงกระดูกอ่อนมีหน้าที่สำหรับการทำให้ข้อต่อต่างๆของร่างกายขยับได้ลื่น
อย่างที่กินจากไก่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นเลย
ก๊อบๆเคี้ยวง่าย
ใช่กระดูกอ่อนสังเกตไหมมันจะมีความลื่นมีความหนึบมีความลื่นของมันกระดูกอ่อนอ่ะคือสิ่งที่ร่างกายคนเราอ่ะใช้ในการขยับกระดูกวิ่งไปด้วยกันได้ด้วยความลื่นตรงนี้แหละ
ยืดหยุ่น อาๆ อา
นะครับแล้วก็จะมีน้ำข้อเข่าเหมือนเป็นน้ำมันหล่อลื่นของรถยนต์ประมาณนั้นมันจะใช้ช่วยเหลือกันทำงานพอกระดูกอ่อนของเข่าเริ่มเสื่อมลงเริ่มบางลงหรือกระดูกอ่อนมันบาดเจ็บสูญสลายหายไปก็จะเผยให้เห็นกระดูกแข็งๆที่อยู่ข้างใต้พอกระดูกแข็งๆสากๆมาถูกับกระดูกแข็งๆสากๆของอันล่างสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเริ่มเกิดการอักเสบขึ้นและก็มีอาการเจ็บปวดมากขึ้น
อาๆๆ อ๋อ
นี่คือปัญหาเวลาเราผ่าทำข้อเข่าเทียมเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าข้างในอ่ะมันจะมีปัญหาว่ากระดูกอ่อนมันหายไปไม่จะมากจะน้อยแต่ละคนแต่ว่าความเจ็บมันมาจากจุดนี้แหละก็จะมีอาการบวมแดงอักเสบให้เห็นชัดเจน
ครับ แสดงว่ากระดูกอ่อนที่หายไปมาจากการใช้งาน
มาจากการใช้งานมาจากการบาดเจ็บมาจากน้ำหนักตัวที่เยอะมาจากหลากหลายสาเหตุเลย
อย่างงี้เราแบบ
อายุอ่ะจริง
มันเราฟื้นคืนมันมาได้ไหม
ๆจริงๆต้องบอกว่าโอกาสฟื้นคืนมาได้มีแต่น้อยมากน้อยเลยน้อยมาก
คือร่างกายเราต้องผลิตเองเหรอหรือว่าอะไร
ร่างกายของคนเราอ่ะปกติแล้วกระดูกอ่อนกว่าจะสร้างได้มันยากแล้วกันใช้คำนี้เอาว่าสั้นๆคือมันยากมันต้องแบบประกอบด้วยหลากหลายวิธีเช่นไม่ลงน้ำหนักเป็นระยะเวลานานเพื่อให้กระดูกอ่อนที่เคยกระแทกซ้ำๆมันเคยรับแรงกระแทกมันไม่มีอะไรมากดมันอาจจะฟื้นขึ้นมาก็ได้แต่ว่าถ้าไม่ใช่การผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนองศาของขาจริงๆอ่ะมันจะไม่ค่อยกลับมา
อ๋อ โอ้
เห็นไหมมันต้องใช้การรักษาที่ยิ่งใหญ่มากมายแล้วกันอาการข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับคนที่อายุเยอะๆด้วยอีกอย่างหนึ่งถูกไหมเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นความเสื่อมถูกไหม
อ๋อ อาใช่ๆใช้
ก็จะเกิดคนอายุแบบต้องแบบ 45 50 55 60 ขึ้นไปแถวๆเนี้ยการวินิจฉัยปกติแล้วเราใช้การเอ็กซเรย์ในท่ายืนเพื่อเป็นการบอกว่าเฮ้ยมันมีลักษณะของการเป็นข้อเข่าเสื่อมเกิดขึ้นไหม ร่วมกับอาการปวดของคนไข้แล้วก็ประวัติต่างๆที่เล่ามาอาการก็มักจะเป็นมานานๆไม่ค่อยแบบเป็นแป๊บเลยแล้วก็บอกว่าข้อเข่าเสื่อมอาจจะยากมันมักจะมีการเสื่อมมาก่อนแล้วอาจจะมีเจ็บเป็นครั้งเป็นคราวได้
อืม อื
นี่คือลักษณะของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่มาเจอกันบางทีก็เราอาจจะต้องให้ไปเอ็กซเรย์เพื่อดูอาการกันว่าสรุปแล้วมันมีปัญหายังไงบ้าง
ม อ๋อ
เราจะพูดถึงเอ็กซเรย์ให้ดูอีกหนึ่งอย่างนะครับว่าปกติแล้วอ่ะกระดูกของคนเราอ่ะมันจะมีกระดูกนี่คือกระดูกหน้าขาใช่ไหมกระดูกหน้าแข้งใช่ไหมมีลูกสะบ้าเนาะตรงระหว่างเนี้ยครับเวลาเอ็กซเรย์เราจะเห็นว่ามันมีช่องว่างๆอยู่ซึ่งมันจะเป็นช่องของกระดูกอ่อนแล้วก็พวกหมอนรองเข่าต่างๆอยู่ตรงนี้เวลาที่ข้อเข่าเสื่อมเยอะๆเวลาเราเอ็กซเรย์ปุ๊บเราจะเห็นว่ากระดูกอ่อนพวกนี้มันจะค่อยๆทรุดลงร่วมกับมีกระดูกงอกๆออกมาด้านข้าง หนึ่งในอาการที่คนไข้มักจะมาหาคือคนไข้บอกว่ามันจะเจ็บพวกเอ็นด้านข้างตรงนี้นะแล้วก็คนไข้มักจะนั่งพื้นไม่ค่อยได้เพราะว่านอกจากมันมีกระดูกงอกด้านข้างมันจะมีกระดูกงอกด้านหลัง
เหรอ
กระดูกงอกด้านหลังเวลางอเดี๋ยวผมจะขึ้นเอ็กซเรย์ให้ดูด้วย
อา
เวลาเรางอเนี่ยกระดูกด้านหลังตรงเนี้ยมันจะเข้ามาชน มันจะงอยกระดูกด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นในรูปเอ็กซเรย์นะพอมันชนกันปุ๊บเนี่ยทำให้คนไข้นั่งพื้นไม่ได้
อ๋อ อืม
คนไทยบ่นมากเลยเรื่องนี้
งอเข่าก็ยากใช่ไหม
งอเข่าเยอะๆไม่ได้
อา จริงๆการคุกเข่าหรือนั่งพื้นเนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยดีกับกระดูกเข่าหรือว่าการสรีระของร่างกายเราไหม
มันเป็นท่าที่ไม่ถูกสุขลักษณะของการใช้งานข้อเข่า สังเกตว่าคนยุโรปคนอเมริกาเนี่ยเขาจะไม่นั่งพื้นเลยเขาจะนั่งเก้าอี้ตลอด
อ๋อ เออๆอามันสบายกว่านะ
แต่คนไทยเอเชียเลยเพราะญี่ปุ่นน่ะนึกภาพนะเขานั่งชงชา
เออ
นั่งท่าเหมือนท่าเทพธิดาของเราใช่ไหม
อาๆนั่งเรียบร้อยเชียว
อ๋อโหท่านี้คือสร้างปัญหาให้กับข้อเข่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อ๋อ
นั่นแหละเพราะว่าพอคนอายุมากขึ้นก็จะนั่งท่านี้ไม่ค่อยได้
คือทิ้งน้ำหนักลงตรงนั้นไปมันก็ไม่ดี
ใช่มันคือการขยับงอมากๆเข่ามันจะแบบอยู่ในองศาที่ไม่ค่อยดีละกันกระดูกเข่ามันออกแบบมาให้รับน้ำหนักในท่ายืนเหยียดหรือไม่ก็งอประมาณ90การงอเยอะมากๆอ่ะไม่ดี
คือคนออกแบบเขาไม่ได้ออกแบบมารองรับของฝั่งเอเชียเท่าไรอย่างงี้เหรอ
ใช่ต้องโทษพระเจ้าครับ <laughs> โท
<laughs>
ษวิวัฒนาการครับ
เออ
ทีนี้อาการนี้ก็เลยทำให้คนไข้ก็มักจะมาบ่นกับผมว่าไปวัดแล้วลำบากเหลือเกินในการนั่งฟังพระ
อ๋อ จริงๆเดี๋ยวนี้ที่วัดก็เริ่มให้นั่งเก้าอี้ได้เนาะ
มีเก้าอี้ ใช่ผมเลยบอกว่าจริงๆพระท่านเข้าใจบางคนจะบอกว่าไปแล้วไม่ได้บุญเฮ้ยอาจจะพูดในภาพรวมๆของแต่ละศาสนานะแต่ของบังเอิญของพุทธอ่ะเขาก็จะมีการต้องนั่งพื้นนั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อาๆๆๆ อาๆ
เพื่อแบบไม่ให้รู้สึกว่านั่งเสมอพระ
อา
แต่ ถ้าสุขภาพท่านไม่ดีอ่ะแนะนำว่าถ้าอยากไปวัดไปได้อย่าฝืน
อย่าฝืน เรามองว่าบาปบุญเป็นเรื่อง wireless ไม่ต้องใช้สายไม่ต้องสัมผัสกันก็ได้บุญกันได้เพราะฉะนั้นอะไรที่วัดเขา support ไม่ได้กีดกันเออนั่งเถอะเนาะอย่างเราเองเราก็ชอบนั่งเก้าอี้มากกว่าเพราะว่านั่งคุกเข่าหรือว่านั่งอะไรยังนั่งได้อยู่แต่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีกับร่างกายแหละ
จริงๆ ใช่ ผมก็ไม่ชอบครับ
ปวดอย่างเงี้ย
ปวดครับนั่งน้ำหนักเยอะครับข้อเข่าเสื่อมคนไข้มาหาเราปุ๊บเนี่ยเราก็จะบอกว่ามันก็จะแบ่งเป็น4เกรดละกันแต่ผมจะไม่พูดละเอียด
อ่า
ผมจะบอกแค่ว่าใน stage สุดท้ายที่เราพูดกันกับ stage 3เนี่ยมันมีความใกล้เคียงคือกระดูกข้อเข่าเวลาเอ็กซเรย์ครับเมื่อกี้ที่บอกเอ็กซเรย์เราเห็นแค่กระดูกเราไม่เห็นสิ่งอื่น
เราจะเห็นกระดูกที่ลอยๆ
ใช่กระดูกลอยๆสองอัน
แต่ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีหมอนรองมีกระดูกอ่อนอะไรที่คั่นอยู่ตรงนั้น
ใช่ ใช่ถ้าเป็น stage หลังๆ
อ่า
กระดูกมันแทบจะชนอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
นี่ดูกชนดูก
ชนติดกันกระดูกชนกระดูกถ้าเป็นระยะหลังๆแบบนี้เลยนะแนะนำว่าการผ่าตัดมักจะช่วยท่านเยอะเมื่อเทียบกับใน stage ต้นๆที่แบบไม่มีการความเสื่อมนิดหน่อยตรงนั้นนะอาจจะมีการรักษาด้วยวิธีอื่นได้สรุปนะข้อเข่าเสื่อมคือการที่กระดูกอ่อนของคนเราบาดเจ็บจากการใช้งานหรือความเสื่อมจากร่างกายคนที่ใช้เยอะๆหรือว่ามันเริ่มบางลงจนหายไปเผยเห็นกระดูกจริงๆกระดูกแข็งๆมาชนกันเวลาขยับก็จะเริ่มมีอาการขยับแล้วรู้สึกว่าขัดๆนะครับตื่นมาเช้าอาจจะมีข้อติดๆนิดหน่อยเวลาใช้งานเยอะๆก็จะเริ่มมีการเจ็บบวมแดงมากขึ้นวันไหนไปเดินเยอะๆมาตอนเย็นๆจะเริ่มละเข่าเริ่มบวมเริ่มร้อนเริ่มต้องพักหรือว่าเจ็บเอ็นข้างๆเข่าอันนี้คือสิ่งที่เจอบ่อยๆเลยนั่นแหละนี่คือคร่าวๆของอาการของมันแล้วกันนะ
อืม อืม อ๋อ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยหรือมีปัญหากับขาค่อนข้างน้อยตอนนั้นเอ็นหน้าลูกสะบ้าอักเสบหรืออะไรไม่รู้ก็ปวดเข่ามาก
อ่า โอเค
แต่ว่านอกจากนั้นก็คือไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เป็นคนอ้วนที่แบบมีปัญหาเรื่องขาน้อยเพราะว่าแบบออกกำลังขาเยอะ
ใช่แต่ ใช่ แต่อีกไม่นานนะครับถ้าอายุมากขึ้นใช่ผมเดาไว้เลยนะครับว่าเราสองคนถ้าน้ำหนักนี้ต่อไปนะครับเราจะข้อเข่าเสื่อมนะครับในอนาคตด้วยความที่เรื่องข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันค่อนข้างเนื้อหามันมากแล้วกันงั้นอันเนี้ยเราจะขอเน้นเรื่องว่าตัวโรคมันคืออะไรและการรักษาแบบไม่ผ่าตัดทำอะไรบ้าง
ซูนนี้เหรอ รู้จักกันก่อน
รู้จักกันก่อน
เราทำความรู้จักกับโรคข้อเข่าเสื่อมพอพูดอย่างนี้มาแล้วเนี่ยจริงๆพอเรารู้ตัวว่ามีอาการของการเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมันอาจจะมียาที่บรรเทาโดยที่ไม่ต้องไปหาหมอก่อนไหม
อ่ะเรามาเริ่มวิธีการรักษาเลยการรักษาเนี่ยผมจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะมาในข้อเข่าเสื่อมระยะไหนก็ตาม 1-4 การรักษาที่ต้องทำเหมือนกันทั้งหมดคือ 1 ถ้าอ้วนอยู่
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักเถอะครับท่าน <laughs> เฮ้ยเรื่องนี้คือสำคัญมากแต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีปัญหายังไง
<laughs> ออกกำลัง พอฟังแล้วอะเราก็รู้สึกว่าหลายๆปัญหาสุขภาพเริ่มต้นได้ด้วยการลดน้ำหนักดูแลสุขภาพตัวเองให้ตัวเบาลง
ถูกต้องครับ เบาหวานไขมันความดันเกาต์ทุกอย่างเราช่วยได้หมดเลยนะครับโอเคนี่ก็หนึ่งในนั้นนะ2คือการกายภาพบำบัดโดยการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าขาแต่สังเกตว่าสิ่งสำคัญหนึ่งอย่างคือคนไข้มักจะบอกว่าจะลดน้ำหนักยังไงไปออกกำลังกายก็เจ็บเข่า
อ่า
อยากลดน้ำหนักก็บอกว่าออกกำลังกายให้มากขึ้นหรือว่ากินให้น้อยลงถูกป่ะ
คนอ้วนก็จะบอกว่าเราอ้วนเราวิ่งแล้วเจ็บเข่า
ใช่
เราเดินเยอะไม่ได้เราเจ็บ่เข่า
ใช ก็เป็นกึ่งข้ออ้างเพราะว่าฝั่งเนี้ยการลดการกินเนี่ยยังทำได้อยู่แต่ว่าจะดีกว่านั้นคือจริงๆมันมีการออกกำลังกายที่ดีกับเข่าอยู่เหมือนกันก็จะมีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าขาการยกเหยียดขาแล้วกันนะครับเดี๋ยวอาจจะมีขึ้นรูปขึ้นให้เล็กน้อยแล้วกันแล้วก็อีกอย่างนึงที่ช่วยได้คือว่ายน้ำแต่ว่ายน้ำในคนไทยทำยาก
อืม อ่า
เพราะว่าสถานที่ไม่ค่อยอำนวยแต่การว่ายน้ำอ่ะน้ำหนักของตัวเราจะลดลงเวลาที่เราไปอยู่ในน้ำตัวเราจะลอยขึ้นพูดง่ายๆข้อเข่าเราจะรับหนักน้อยลงแล้วก็เป็นการออกกำลังกายที่ให้การเผาผลาญแคลอรี่หรือเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้เยอะว่ายน้ำดีมากนะแล้วก็ปั่นจักรยานก็ช่วยได้ครับถ้าคุณไม่ได้ปวดเข่ามาก
อา ปั่นจักรยานอันเนี้ยก็คือพวกแบบออกกำลังปั่นจักรยานอยู่กับที่
ใช่แล้วก็สำคัญคือในข้อเข่าเสื่อมจะงอเข่าได้ไม่สุดอย่างที่บอก
ครับ
เน้นว่าเป็นจักรยานที่อานสูงหน่อยจะดี
ก็อาจจะต้องปรับ
ปรับหน่อยปรับให้ขาเหยียด
เนาะให้แบบว่านั่งสูงๆคือหลายครั้งที่เรื่องของการปั่นจักรยานบางคนอาจจะไม่เคยปั่นขึ้นเครื่องนั้นไปก็ปั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเข่ามันงอเกินไปมันก็อาจจะต้องปรับให้แบบเหยียดสุดเกือบๆตึง
อือฮึ
ไหมแบบหย่อนหน่อยๆ
ได้แต่การออกกำลังกายใดก็ตามที่ถ้าไม่เหมาะกับท่านเช่นเข่าเสื่อมมากๆบางทีการปั่นจักรยานก็เป็นการกระตุ้นได้เหมือนกัน
อืม อา
ฉะนั้นแล้ว ให้เริ่มจากอะไรที่ง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะครับค่อยๆเลือกอันที่เหมาะกับท่านอย่างแรกที่คนไข้ทำได้ออกกำลังกายลดน้ำหนักอันนี้2อย่างผมจะคุยเสมอไม่ว่าคุณจะเป็นระดับไหนก็ตามแถมให้นิดนึงว่าไอ้การออกกำลังกายเนี่ยสุดท้ายต้องไปผ่าตัดกล้ามเนื้อหน้าขาที่เราออกกำลังกายไว้จะช่วยให้คุณฟื้นตัวเร็วขึ้นมาก
ลดน้ำหนัก อืม อ๋อยังไงก็ดี
นี่ ได้ดีมากอยากให้ทำปกติแล้วการรักษาส่วนที่เป็นของหมอคือ1ยาแก้ปวดเป็นยาแก้ปวดลดอักเสบนี่แหละ
เนาะ เพราะว่าอาการของเข่าเสื่อมคือการปวดเข่า
ใช่จากการที่มันขัดสีแล้วเกิดสารกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ
ก็เลย อ่า
ปวดบวมแดงร้อนขึ้นมา
ก็เลยต้องกินยาเพื่อที่จะลดอาการปวด
ถูกต้องยาแก้ปวดลดอักเสบก็เลยเป็นคำตอบที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ยาแก้ปวดกลุ่มอื่นๆสามารถใช้ร่วมกับพาราใช้ร่วมกับอะไรก็ได้ทำได้หมดเลยการส่งพวกกายภาพบำบัดหรือการฉีดยาเข้าข้อเข่าก็สามารถทำได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้เลือกตัวยาฉีดโดยให้คุณหมอเขาแนะนำแล้วกันแต่โดยมากแล้วถ้าสมมติว่าเป็นกลุ่มหลังๆที่ควรผ่าตัดการฉีดพวกน้ำหล่อเลี้ยงข้อเทียมหรือว่าการฉีดอย่างอื่นมันจะไม่ค่อยช่วยละเพราะว่ากระดูกอ่อนมันหายไปหมดแล้วครับฉีดอะไรไปบำรุงมันก็ไม่กลับมาครับ
อาโอเค ครับ อืม อยากรู้ว่าแบบยาที่ฉีดเข้าไปที่เข่าเนี่ยมันก็คือลดอาการปวดบวม
มีฤทธิ์ลดอาการปวดบวมด้วยแล้วก็ในบางตัวที่บอกว่ามันเป็นสารกลุ่มที่คล้ายๆเขาเรียกว่าน้ำเลี้ยงข้อเข่าเทียมแล้วกันบางคนก็ใช้คำนี้แล้วกันนะซึ่งมันก็สามารถช่วยได้กล
ครับ อือุ่ฮึ
มยาเป็น hyaluronic acid ซึ่งตัวเนี้ยช่วยได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเป็นมากๆแล้วการฉีดอาจจะไม่ช่วยมักจะช่วยในกลุ่มที่เริ่มเป็นในงานวิจัยเขาบอกไว้เช่นนั้นแล้วก็จะมียากินบางตัวปัจจุบันในสมาคมข้อสะโพกข้อเข่าเทียมของประเทศไทยเนี่ยเราก็ใช้ยากินอยู่2ตัวที่สามารถชะลอได้นะเลือกตัวหนึ่งกินตัวไหนก็ค่อยว่ากัน
อาๆ อ๋อ
นะครับมันก็เป็นยาที่สามารถกินได้แต่อย่างที่บอกบางทีมันก็มีค่าใช้จ่ายในการใช้อยู่เหมือนกัน
อืมขอถามแทรกก่อนแล้วอย่างงี้กินอาหารเสริมได้ไหมมีอาหารเสริมที่ทำให้แบบเข่าเราแบบสุขภาพดีขึ้นหรือว่าแบบช่วยให้แบบเข่าเราแบบชะลอการเสื่อมได้ไหม
เราจะยกคำพูดคำหนึ่งที่พูดไว้ตลอดในช่องนี้นะครับเราบอกว่าข้อเข่าเสื่อมเป็นโรคนะครับอาหารเสริมคือสิ่งที่ทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นเนาะแต่เวลาเป็นโรคขึ้นมาแล้วอ่ะสิ่งที่เรากินเพื่อรักษาโรคมันคือยาไม่ใช่อาหารเสริม
อา อาใช่ อา
โอเคไหมแล้วก็ความที่เป็นยากับอาหารเสริมเวลาขึ้นทะเบียนต่างกันมาก
อ
ยาเนี่ยจะมีการควบคุมชนิดที่ละเอียดมากจำนวนปริมาณยาต้องเท่าไหร่ผลการรักษาเป็นอย่างไรมีงานวิจัยรองรับชัดเจนมีการควบคุมมาตรฐานการผลิตอย่างดีอาหารเสริมจะน้อยกว่านี้มากๆโดสก็แล้วแต่ที่แล้วแต่บริษัทบวกลบมากน้อยผลการรักษาก็ไม่ได้แน่นอนมากเพราะว่ามันเป็นแค่อาหารเสริมจะกินไม่กินก็ได้
เพราะฉะนั้นอาหารเสริมก็ยังคงเป็นแค่อาหารเสริม
ใช่ครับ
ไม่ได้เอาไปใช้รักษาโรค
อือฮึ
เนาะไม่ว่าจะถูกกล่าวอ้างยังไงก็ตามอยากย้ำให้เข้าใจกันเพราะว่าหลายๆคนไม่กล้าหรือไม่อยากไปหาคุณหมอแล้วพยายามหาทางจัดการด้วยตัวเอง
อืม อือฮึ ใช่ครับ
ถึงอยากเอาประเด็นเนี้ยมาบอกทุกคนว่าข้อเข่าเสื่อมก็ไปรักษา
ใช่
เนาะถ้ามันเจ็บปวดเจ็บอะไรมากๆก็ต้องไปหาคุณหมอ
ไปรักษาเป็นกิจลักษณะดีกว่าการพยายามซื้อนู่นนี่นั่นเองเพื่อหนีปัญหา
ใช่ เนาะก็ยังไงอาหารเสริมก็คืออาหารเสริมไม่ใช่ยาไม่ได้เอาไว้รักษาโรค
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีพรีเซนเตอร์บอกว่าเนี่ยผมกินแล้วดีมากเลยครับก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันจะช่วยเพราะว่าอย่างที่บอกอาหารเสริมบางทีก็มีงานวิจัยบางส่วนไม่ได้รับการยอมรับจากภาพวงกว้างก็เป็นไปได้
อาใช่
นะครับแต่ยาเนี่ยมันต้องมีงานวิจัยรองรับแล้วก็มีการพูดถึงการใช้งานอย่างชัดเจนมีแนวทางการรักษาเขียนไว้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นบางทีผมจะบอกคนไข้ที่แบบกินอาหารเสริมอยู่บอกว่าถ้าใช้เงินเท่านี้ซื้ออาหารเสริมนะซื้อยาเลย
โอเค อืม
ราคาพอกัน
เพราะฉะนั้นข้อเข่าเสื่อมเป็นโรค
ถูก
กินยารักษา
ถูก
อย่ากินอาหารเสริมเพื่อรักษาข้อเข่าเสื่อม
ใช่ถัดไปเมื่อกี้ถึงการกินยาใช่ไหม
อา
ยาเสร็จก็จะมีการกายภาพบำบัดกายภาพบำบัดก็สามารถให้คุณหมอก็ส่งไปทำอาจจะมีการใช้อุปกรณ์นู่นนี่นั่นเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าช่วยประคบลดปวดอะไรเงี้ยต่างๆเพราะว่าเส้นเอ็นด้านข้างเข่าของเราอะครับเวลาที่ข้อเข่าเราเริ่มเสื่อมอะกระดูกอ่อนมันบางลงอะมันก็จะย่นลงมาอย่างนี้ปุ๊บเส้นเอ็นด้านข้างมันจะแบบคลอกแคกคลอกแคกมันก็จะแบบมีการเลื่อนไปเลื่อนมาง่าย
อืม
นะครับด้านข้างมันก็เลยมีปัญหาว่าจะเจ็บมักจะเจ็บด้านในด้วยคนไทยมักจะเจ็บเยอะขาโก่งอาจจะเจอได้นี่คืออาการที่มักจะเป็นแล้วบอกแล้วก็การรักษาเราก็จะรักษาตามอาการแบบนี้ไปแต่ถ้าอาการเริ่มเป็นเยอะแล้วคุณยังไม่ลดน้ำหนักยังไม่ได้ออกกำลังกายไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้เข่าเสื่อมจากตอนแรกเป็นระยะเริ่มต้นก็ค่อยๆเป็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแต่ว่ามันกินเวลานะพวกนี้มันกินเวลาไม่ใช่แบบระยะแรกระยะสุดท้ายเลยไงก็ยากไม่ได้ขนาดนั้น
เหรอ อืม กินเวลานี่แบบก็เป็นปีๆถูกไหม
เป็นปีๆเหมือนกันปี2 ปี3ปีอาจจะแบบ5ปี10ปีก็ว่าไป
อืม
นะครับขออนุญาตยกตัวอย่างคนไข้1คนที่เป็นคนที่ผมรักมาก นะครับคือคุณพ่อผมเอง <laughs> นะครับคุณพ่อเคย ตอนสมัยเขาอายุประมาณสัก50กลางๆ50ต้นๆอะไรเงี้ย
ครับ
เขาน้ำหนักเยอะมานานแล้วแล้วก็เล่นกีฬาหนักมาก นั่นแหละครับก็มีข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นเยอะขาเริ่มโก่งเดินเริ่มเจ็บตอนนั้นน้ำหนักหนักเป็น100ทีเนี้ยเขาก็ปวดเข่าเยอะตอนนั้นก็ตั้งใจจะผ่าตัดละ นะครับแต่ว่าเหมือนกับคิวนานแล้วไม่สะดวกอะไรเงี้ยต่างๆไม่ค่อยอยากผ่าตัดเพราะหลายๆคนรู้สึกอย่างนั้น
อาๆ
ผมก็เลยพาคุณพ่อลดน้ำหนักซื้อเครื่องชั่งให้คุณพ่อชั่งทุกวัน ค่อยๆลดน้ำหนักจาก101เหลือ80เดินปลอเลยเดินดีเลยเพราะว่าน้ำหนักตัวของคนเราอ่ะหายไป1กิโลกรัมในจังหวะที่เราลงบันไดบางทีเข่าเราต้องรับน้ำหนักประมาณ 8-10 เท่าของน้ำหนักตัว
อ๋อ
มันเลยบอกว่าการลด1กิโลมันก็นี่ไป10นะคุณลดได้5โลน้ำหนักที่กระแทกเข่าลดไป50เนี่ย
อืม
เยอะนะ เวลาเดินนับประมาณสัก 4-5 เท่าอย่างเงี้ยเวลาวิ่งอยู่ 6-8 เท่ามันก็จะมีตัวเลขของมันอยู่ละกันคร่าวๆประมาณนี้เพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักดีมาก
อืม
นะครับเหตุการณ์ครั้งนั้นของคุณพ่อเนี่ยเป็นความประทับใจของผมมากว่าคนไข้ลดน้ำหนักอ่ะทำให้เขาอ่ะเลื่อนการผ่าเข่าไปได้อีกนานเลย
โอ้
นั่นแหละแต่อย่างที่บอกบางทีมันก็กลับมาไม่ได้นะกระดูกอ่อนที่เสียไปแล้วเพราะตอนนั้นก็เป็นเยอะสุดท้ายก็คุณพ่อผ่าตัดเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เดินปลอเหมือนกัน <laughs> เดินสบายเลยเงี้ย
แต่ว่ามันก็เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นโรคที่ทุกคนมีโอกาสเป็น
ถูกต้อง
แล้วก็มักจะเจอกับคนที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งแก่ยิ่งมีโอกาสเป็นนั่นแหละมีโอกาสเกิดในแบบวัยรุ่นหรือว่าแบบเด็กๆบ้างไหม
ต้องเป็นกรณีพิเศษยกตัวอย่างเช่นเคยมีการบาดเจ็บกระดูกหักหรือแตกเข้าข้อต่อหรือมีเอ็นไขว้หน้าขาดเหมือนคนเตะบอลเอ็นไขว้หน้าขาดแล้วไม่ได้รักษาน้ำหนักที่ลงที่เข่ามันก็จะเลื่อนเคลื่อนผิดปกติไป
อ๋อ อ๋อตรงนั้นก็จะยิ่งไปเร็วขึ้น
ใช่ทำให้ไปเร็วขึ้นจากเดิมที่เสื่อมประมาณสัก60เนี่ย60ปีก็อาจจะเสื่อมที่45-50ก็เริ่มเสื่อมแบบไปเยอะแล้วอะไรเงี้ย
อื มๆ
นั่นแหละครับปัจจัยกระตุ้นมีหลายอย่างจริงๆในบางโรคก็ทำให้ข้อเข่าเราแย่ได้เช่นพวกรูมาตอยด์ก็มีในบางกรณีหรือว่าบางทีรูปร่างขาจากตั้งแต่กำเนิดบางจุดก็ทำให้ต้องผ่าตัดก็มีเหมือนกันใช่ครับแต่อันนั้นเป็นรายละเอียดส่วนย่อยอันนี้เอาแค่แบบข้อเข่าเสื่อมหลักๆที่คนส่วนใหญ่มักจะเป็นใครมีญาติเป็นหรือว่าได้รับการรักษาอะไรเงี้ยเมนมาได้นะจริงๆเราจะได้
อ๋อ อืม
นั่งคุยกันว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างต้องทำยังไง นะครับแล้วเดี๋ยวการผ่าตัดเดี๋ยวจะคุยเพราะมันมีประเด็นเรื่องหลายอย่างของแบบสิทธิการรักษาด้วยเรื่องคิวที่นานแสนนานอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อา ยังไงก็อยากให้ทุกคนถ้ามีประสบการณ์นะครับทั้ง
ครับ
ญาติๆเนาะหรือว่าเคยเป็นเอง
อือฮึ อืม
นะครับลองแชร์ประสบการณ์หรือลองคอมเมนต์ให้พวกเราอ่าน
ใช่
ว่า มีอาการเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปหาคุณหมอมารักษาเป็นยังไงผ่าไปแล้วไหมมันดีขึ้น แบบไหน
อืม
เนาะเพราะว่าหลายๆครั้งที่คนมีความกลัวการผ่าตัด
ถูกต้อง
หรือไม่ก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเพิ่งเป็นไม่เป็นไรหรอกบางคนอาจจะแบบขยันลดน้ำหนักได้อย่างคุณพ่อของหมอโอมใช่ไหมก็ก็ดี
ดีดีจริงดีจริง
ใช่ไหมมันก็แบบทุกอย่างมันแบ่งปันกันก็จะยิ่งทำให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักโลกมากขึ้น
อือฮึ ใช่ครับมีอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ถ้าเผื่อมีอะไรตกหล่นเงี้ยอยากให้พูดอะไรเพิ่มเติมมีแบบไม่ผ่าตัด EP 2 เพิ่มเข้ามาก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราจะพูดถึงว่าถ้าข้อเข่าเสื่อมต้องผ่าตัดอ่ะมันมีเรื่องอะไรหรือยังไงหรือว่ามีความเชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ โอเคงั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับกับโรคข้อเข่าเสื่อม
ใช่ครับ ครับ
นะครับกับพวกเราครับเป็นไรคลับ
คลับของเพื่อนที่อยู่ข้างคุณนะครับ
แล้วเจอกันตอนต่อไปครับ